Kids ผีเด็ก เช้าเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำแล้วไปเรียนดีกว่า เบส เด็กชายที่จะขี่จักรยานสัญจรไปโรงเรียน เขาเป็นเด็กที่ไม่โตมากนัก แต่ก็โตพอที่จะมีแฟนได้
ใช่ครับมันติดตรงนี้มันติดตรง
เบส เป็นเด็กที่ไม่ค่อยห่วงหากับใครนัก ที่จะมักอยู่แต่คนเดียว ไม่ค่อยสนใจใครเป็นพิเศษ เขาก็จะมาเรียนตามปกติ ซึ่งเขาเป็นเด็กที่เรียนพิเศษ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด จึงต้องเรียนพิเศษ แทนที่จะมาโรงเรียน แบบปกติ เขามาทีไร เขาก็จะมีเหตุผล ที่จะแอบไปกินข้าวคนเดียว หรือกินทีหลัง ที่ไม่ให้ครูเห็น เพราะเขานั้นไม่อยากให้ครูเห็นใบหน้าของเขานั่นเอง ถ้าครูเห็น
อยากไปฮ่องกงครับ
ครูก็จะต้องต่อด่าวะ ต่อด่าว่าเขาอย่างแน่นอน เหตุผลที่เขาไม่ยอมถอดก็คือ เขานั้นดัดฟันอยู่นั่นเอง
มันคืออะไรครับ
ถ้าครูเห็น ครูก็จะต้องด่าเป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่า เด็กมหนึ่งไม่สมควร ที่จะไปดัดฟัน เฮ้ย นี่ฝนตกอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย เรียนก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ต้องตากฝนกลับบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย
แน่แน่นะแม่
อ๋อ ลืมไป
ขวา
เอาร่มมาอยู่ งั้นก็ใช้ร่มกลับบ้านเลยแล้วกันนะ เขาก็ขี่จักรยานกางร่มกลับบ้าน ตามปกติเหมือนที่เขาเคยทำเหมือนครั้งก่อนๆ ถ้าฝนตกเขาก็จะทำแบบนี้ทุกๆวัน แต่ตอนที่เขาขี่อยู่ เขารู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ เหมือนมีอะไรตามเข้ามาอยู่นั่นเอง แต่เขาก็ไม่ได้คิดมาก อาจจะเป็นลมพัด เมื่อเด็กชายกลับมาถึงบ้าน เขาก็เปิดคอมหาข้อมูลในการทำการบ้านทันที โดยที่ไม่สนอะไรทั้งสิ้น นอกจากการทำการบ้านและส่งอย่างเสร็จสมบูรณ์ ตกดึกๆ เขาก็จะมานั่งดูทีวี ตามประสาของเขาเองอยู่ทุกๆวัน เขาเริ่มง่วง จึงได้ปิดทีวีนอน แต่เขาดันหิวขึ้นมา ความง่วงก็ได้หายไปทันที เขาจึงเดินมาที่ร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วสั่งอาหารกิน ในตอนนั้นเขาก็สั่งกาแฟมาหนึ่งแก้ว ว่าจะกินสักนิดสักหน่อย แล้วค่อยกลับไปนอน อยู่ดีเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กมาจากที่ไหนที่หนึ่ง โอ้แง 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 เขาตกใจ จึงคิดว่าเขานั้นหูฝาดไปและคิดมากเกินไปนั่นเอง เขาก็เลยกลับไปนอนตามปกติ แต่เขากลับไม่ปิดไฟนอนเหมือนทุกๆวันที่เคยทำ เขากลับเปิดไฟนอน และเหมือนจะนอนขยับไปขยับมาเหมือนคนนอนไม่หลับนั่นเอง อยู่ดี ไฟของเขาก็ดับลง โดยที่เขาไม่ได้ลุกไปไหน และไฟก็ดับเปิดดับเปิดอยู่แบบนั้น จนเขานั้นหลับตาลง แล้วไฟก็ได้เปิดขึ้นมา จากนั้น เขาก็ได้หลับไป ขอให้ท่านผู้ชมรอรับชม อี พี สอง ซึ่งเสนอเป็นตอนก่อนจบนั่นเองนะครับ ซึ่ง อี พี สาม จะเป็นตอนจบนะ บ๊ายบายครับ